ทีนี้ในส่วนเรื่องของการตัดแต้มเนี่ยก็คือเป็นส่วนของในทางตำรวจเป็นผู้ตัดแต้มนะครับ
ค่ะ
ตามข้อหาความผิดซึ่งมีทั้ง1คะแนน2คะแนน3คะแนน4คะแนนขึ้นอยู่กับข้อหาความผิดต่างๆนะครับในส่วนของกรมการขนส่งทางบกเองเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของการที่จะ เป็นการป้องกันเป็นการปรามนะครับเป็นการเรื่องของ
ค่ะ
ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะครับนอกเหนือจากการที่ออกใบสั่งความผิดก็คือในเรื่องของการอบรมนะครับจากการถูกตัดแต้มคะแนน ในการขับรถครับผม
อืมค่ะก็คือว่าเรื่องนี้เนี่ยทุกคนทราบคือคนตัดแต้มเนี่ยก็คือตำรวจอยู่แล้วเพราะว่าเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายอยู่บนท้องถนนนะคะแต่ว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะ
ใช่ครับ
งงว่าทำไมแต่ละคะแนนเนี่ยมันถึงไม่เท่ากันเพราะว่าบางข้อหาก็1คะแนนบางข้อหาก็2บางอันก็3บางอันก็4อยากจะให้ท่านโฆษกเนี่ยช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะว่าเกณฑ์การตัดคะแนนใช้อะไรวัด
ครับก็คือในเรื่องของตัด1คะแนนเนี่ยก็เป็นเรื่องของ ความผิดเรื่องเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
ที่อาจจะไม่สวมหมวกไม่คาดเข็มขัดอะไรต่างๆนะครับส่วน2คะแนนก็เป็นเรื่องของขับรถฝ่าไฟแดงซึ่งมันทำให้เกิดอันตรายนะครับกับผู้ขับขี่นะครับเรื่องของการขับรถย้อนศรนะครับอยู่ระหว่างถูกพักใช้ใบอนุญาตนะครับ
ค่ะ
ส่วน3คะแนนเนี่ยเป็นเรื่องขับรถขณะหย่อนความสามารถขับ
ค่ะ
แล้วหนีอะไรต่างๆส่วน
อืม
4คะแนนซึ่งสูงสุดเนี่ยอันนี้คือหนักเลยนะครับก็
อืม
เช่นเมาแล้วขับ รถขณะเสพยาเสพติดแข่งรถในทางโดยไม่รับอนุญาตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้ครับก็คือเป็นตามข้อหาแห่งความผิดตามความร้ายแรงแล้วก็ในเรื่องของผลกระทบกับประชาชนทั่วไปครับก็คืองี้ครับทางตำรวจนะครับจะเป็นผู้ตัดคะแนนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ทุกท่านเนี่ยทุกคนเนี่ยจะมีคะแนนอยู่แล้ว
ค่ะ
12คะแนน
ค่ะ
ครับแต่นี้ถ้าโดนข้อหาความผิดแล้วก็ถูกตัดแต้มไปก็แล้วแต่ข้อหาความผิดนะครับ
ค่ะ
จนกระทั่ง คะแนนเนี่ยเหลือไม่ถึง6คะแนน นะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ถึง6คะแนนเนี่ยประชาชน ก็มีสิทธิ์ก็คือที่จะสามารถเข้ามาเลือกอบรมเพื่อคืนแต้มได้
อ๋อ
ครับผม
12คะแนนก็คือเอาพูดง่ายๆเป็นโควต้าสำหรับผู้ขับขี่1 ปี
เป็นคะแนนเต็มที่ทุกคนใช่ครับมีเต็ม12คะแนนนะครับทีนี้ถ้าเราการจะมาอบรมคืนแต้มเนี่ยก็คือมีคะแนน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่เกิน6คะแนนนะครับก็คือต่ำกว่า6นะครับ
อ๋อ ค่ะ
นี่เราก็มีหลักสูตรอยู่ด้วยกัน3หลักสูตรนะครับก็คือการอบรม2ชั่วโมงนะครับเนี่ยก็จะคืน6คะแนน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ อ๋อ
ครับผมถ้าอบรม3ชั่วโมงคืน9คะแนน
ค่ะ
ถ้าอบรม4ชั่วโมงก็จะคืนให้เต็ม12คะแนนเลยครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
ก็คือใครที่โดนตัดไปจนถึง6ก็สามารถมารับการอบรมแล้วก็จะคืนคะแนนให้คือ
แต้ม ครับ
ของปีนั้นเลยใช่ไหมคะ
นับปีปฏิทินครับนับเป็น
อ๋อ
ก็คือปีหนึ่งเนี่ยอบรมได้ไม่เกิน2ครั้ง
อ๋อ
ก็คือจริงๆคือหลักการคือป้องกันไม่อยากให้กระทำผิดซ้ำครับอยากให้
ค่ะ
ปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ในการที่เคารพกฎจราจรมากกว่าครับ
ค่ะ